นี่จ้ะพี่น้อง งามๆอยู่เห็นบ่ หัวตะออก มันหัวตะออกซุ่มนี่ นี่ค่ะ ถือฝน แต่ว่าเขาก็เอาค่ะ เขาเอาไปตาก นี่ค่ะพี่น้อง ใบไม้ก็ปิดเห็ดหมดละ นี่ค่ะ ดอกเห็ดโอ้ย สาวกาฬสินธุ์เอาไปตากจ้ะ พี่น้องซุ่มหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ อืม เพื่อนนะอยู่ข้างอุ้มไม้ฟางพุ่นก็มีจ้ะพี่น้อง นี่ สาวกาฬสินธุ์อัน โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง พุ่นนะจ้ะดอกเห็ด กล่องสั่นในเด้อเพราะว่าบ่ได้เอาขากล่องมานะจ้ะ โอ้โอ้แตก พุ่นนะพี่น้องเบิ่งสาวกาฬสินธุ์เสเบิ่งพุ่นนะ พี่ พุ่นซุ่มหนึ่งพี่น้องพุ่น หลายหลายหลายเก็บเอาก่อนค่ะ งามงามอยู่เลย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยมันติดอยู่ในอันนี้ ออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ยายสอนเอิญอีกแล้วพี่น้องแสดงว่าพ่ออีกแล้ว <laughs> จ้ะ ข่อยสิเอาไปตากส่งให้เอื้อยข่อยนะ พ่อใหญ่อันวางไว้ไว้พ่อใหญ่กะอัน ลูกค้าก็ถามมีเห็ดเหลืองบ่บ่ซั่นดอก มีอยู่แหละแต่ว่าขี้คร้านให้ ว่าติดตากกลับเมืองไทยก็เลยบ่ให้เพิ่น แม่นโอโอเคเดี๋ยว แม่นว่าซั่นว่า <laughs> เดี๋ยว ระวังเหยียบนะจ๊ะ โอ้ยอันนี้บ่เอาดอกพี่น้องอะ ปล่อยแล้วไปซะอันนี้พุ่นนะเราอยู่ใต้อันนี้เราขึ้นบ่ได้เนาะ โอเค thank you จ้ะพี่น้องอีกดอกนึงงามๆดอกนึงให้สองดอกสองดอกสามดอก กล้องสั้นนี่เด้อจ้ะบ่ได้ใส่ไม้เอามือจับ นี่ พระเจ้าเห็นบ่ <laughs> มันอยู่ใต้อันนี้ ปลาไม้เฮา ได้ปลาเห็ดเหลืองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ งามงามงามนี่เห็นบ่ สาวกาฬสินธุ์ขอจักรูปกันจ้ะ นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆเนาะยายสอน มันถือฝนมันอัน อันนี้มันยืด พุ่นน่ะดอกดีๆอยู่เลยพี่น้อง มีแต่งามๆจ้ะ พุ่นน่ะ ป๊าด โอ้โอ้โอ้หัวติดหัวติดไม้ หัวติดเขี้ยไม้ นี่ค่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ งามๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยว หัวติดเขี้ยไม้ นี่ซุมหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปจัดการอยู่บ้านอีกตามเคย มาหลังเลิกงานอีกแล้วจ้ะก็ยายสอนสองคน นี่ค่ะ เฮาไปตากพี่น้องเปียกก็สร้างมันเพราะว่าเฮาเสียไปตากมันบ่ทันได้เปื่อยเนาะค่ะ อีกดอกหนึง พี่ป๊าดเบิ่งดอกเห็ด ดอกเห็ดถือกถือกน้ำพี่น้อง อึดพุ่นน่ะ ดอกเดียวเด้นี่ พุ่นน่ะ มันขึ้นบ่ได้มันอยู่ใต้หากโอ้ยดอกน้อยพี่น้องกำลังขึ้นดอกน้อย นี่ค่ะมันขึ้นบ่ได้นี่จ้ะพี่น้องซุมหนึ่งนี่ งาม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  นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยหมองนี่แม่มันคืองามแท้นี่ช่อนี่ นี่ เบิ่ง นี่เห็นบ่เป็นช่อเลย เป็นช่อเลยพี่พี่ซุมนึงพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ขอเก็บ ดอกเดียวได้นี่พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่เห็นบ่ ป๊าด ดอกน้อยก็ยังขึ้นอีกเสยอยู่ พุ่นน่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันใดเน่าเขาก็บ่เอาโอ้อันนี้เน่าแล้วบ่เอา หาเอาดอกมันบ่เน่า นี่ เอออันนี้เน่าแล้ว มันอยู่อันนี่โพดบ่ มันอยู่แก่งโพดบ่มันเลยอันถือฝนมันเลยเปื่อยไป มันบ่มีแนวปิดแหม โอ้ยไผสิไปหูว่ามันมีมัน บ่กล้าขึ้นมาแล้วเนาะมันเป็นตาย้านอยู่เด้เนาะ คันมาผู้เดียววะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าป่ามันสิไปสุดไสแหม นกก็จะเป็นห้องเป็นแต่ย่านห้องคือคนนี่ โอ้ยสำนี่ให้มันเป็นเสือซะนี่มันเน่าแล้วนี่ นี่ ปล่อยแล้วไปเป็นเสือพี่ เน่าแล้วยายสอนเน่าหลายหลาย เกิดโดนล่ะ นี่ อืม อืม นี่จ้ะ บ่มาสิย่าน โอ้ยอยู่ในหูพี่น้อง พุ่น เกิดอยู่ในหูมันเจ้าเห็นบ่พุ่น พุ่นน่ะเห็ดอีหยังจะไปเกิดอยู่ในหูเฮ้ย ตะนายแท้บัด พุ่นน่ะ พี่น้องมีหอดเห็ดดำเห็นบ่ ดอกงามๆเลยจ้ะ โอ้ยสุดยอดป่านี่ นี่จ้ะ ย่างจนเมื่อยก็ยายสอนพาพากันว่าสิเมื่อ เห็ดบ่มีว่าซั่นว่าสิเมื่อพี่น้อง มาพ้อเห็ดเหลือง พ้อเห็ดดำอีก ป่านี่เพิ่งเคยเข้าอีกแล้วจ้ะ เพราะว่าป่าที่เคยเข้าน่ะมันมันบ่มีเห็ดแล้วจ้ะ ได้พากันมาลองเบิ่งป่านี่ ฟุกอีกแล้วฟุกอีกแล้ว มันอยู่ใต้ใบไม้เด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิเปิดให้เบิ่งพุ่นน่ะ มันเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ มีแต่งามๆจ้ะ พุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆมันอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ใต้ใบไม้ ใบไม้โลนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง งามๆเลยพุ่นน่ะเห็นบ่ ขออภัยเด้อมือต่ำกล่อง พี่ค่ะ ยายสอนพ่อเห็ดดำเอาคุว่างไว้หันละเดี๋ยวเราจังไปเก็บเอา โอ้พ่อเห็ดดำมาสั่นพ่อเห็ดเหลืองเบิ่งพุ่นน่ะความอลังการของเราเราอยู่ใต้ใบไม้เบิ่งแน่พุ่นน่ะ งามๆซะอุ้ย นี่จ้ะ พี่น้องเห็นน้ำบ่ดอกงามๆนี่ พุ่นน่ะ นี่ค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะสุดยอดเบิ่งเนี่ยล่ะ ถุงมีปะ เออเอาถุงมาใส่ ไม่เป็นหยังดอกเฮาหิวย่างออกไป ถุงใส่เลยยายสอนจัดการมันเลย อื่นจะได้มีเวียกเฮ็ด บ่อยากอยู่บ้านซื่อๆได้ข่อยปลาก็เขาเจ้าหยุดโล่งปลาหยุดเสาร์ศุกร์เสาร์ เราก็ต้องหาแนวเห็ดต่อค่ะ สาวกาฬสินธุ์เก็บตากกับเมืองไทยล่ะค่ะ พี่น้องสาวกาฬสินธุ์บ่เห็นเรา เหยียบเราเหยียบต้นไม้ใส่เรา
มันไม่หยอดหมอนให้ดอกเลย
อืมเหยียบต้นไม้ใส่เราเห็นบ่ หักเลย นี่ ค่ะ เห็นบ่ ดอกน้อยก็หลายยายสอน พุ่นนะโอ้ยขาอวบๆพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะค่ะ อวบๆงามๆเลยเปิดต้นไม้ออกเนาะค่ะ พุ่นนะ ยายสอนจะเก็บหมดแล้วบ่ เปิดหาในอุ้ม มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ เปิดเบิ่งในอุ้มยายสอน อืม เอากล้องก็ได้ สาวกาฬสินธุ์ก็จักจังใดละบ่ได้เอาหันเอา ยามบ่มีขาตั้งกล้องเพาะเฮ็ดดีดีเนาะ บ่ต้องเอามาดอกที่หลัง เอามาแล้วมันบ่พอเฮ็ด บ่ได้ลืมเด้ตั้งใจบ่เอา พี่น้อง นี่กลุ่มงามๆแล้วบาดนี้พ่องามๆแล้ว นี่ค่ะ นี่ โอ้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  ที่ซุ่มหนึ่ง มันอยู่ในอุ่ม อุ้ยอย่างงามเลย นี่ค่ะ สาวกาฬสินธุ์ขออีกจักรูปกัน นี่นะคะ พุ่นนะ ดอกงามๆเลยพี่น้องจ๋า พุ่นนะคะ นี่ค่ะ ซุ่มหนึ่งพี่น้อง ทั้งหลังนี่แหละ โอ้ยบ่แม่นข่อยย่างเหยียบบ่เนาะบาดนี้ยายสอน เออนี่มันอยู่ต้มต้องลองเต็มอยู่แต่ว่า บางหม่องข่อยย่างเหยียบไง สาวกาฬสินธุ์ย่างเหยียบพี่น้องไอ้บางหม่อง นี่ย่างเหยียบเรา บ่แม่นเหยียบเราดอกเหยียบเหยียบง่าไม้ ง่าไม้เลยล้มทับเรา เฮ้ย สมงามแท้ นี่ค่ะ ป้าป่านี่งามเนาะ <laughs> ดอกอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีป่ะ ดอกแก้วมากเลย นี่ค่ะ พี่น้องพุ่นนะ เดี๋ยว ขอมองนี่จักรูปจักรูปกัน นี่ค่ะ ดอกงามงามงาม นี่ เอาไปเฮ็ดให้มันหมดเด้อเจ้า เฮ็ดไว้กินได้หลายโลด มันกินฮอดปีหน้าปีรุ่นเพิ่น ปีหน้ามันสิบ่มีเก็บเพราะว่าคนสิเก็บหมดนี้จ้ะ นี่ค่ะเห็นบ่ นั่นแล้วเก็บเอา พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ นี่ค่ะ พุ่นน่ะ ว่ามันดอกไม้เนาะยายสอน ปานดอกไม้เอาลวดงามคักงามเนี่ย สาวกาฬสินธุ์ก็คุกเข่าเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายๆก็ไปบ่เป็นนะ เฮ็ดงามๆซะ กางเกงใส่กางเกงเบิ่งดอกนี่พี่น้องพุ่นน่ะ ดอกบักงาม ดอกบักงามบักใหญ่ เฮ็ดดำ พี่น้อง โอ้ยดอกเห็ดเนาะยายสอนสะอ่อนเนาะ
เออเห็นตั๊กแตนบ่นี่
เห็นตะกะแตนเอิ้นถามพี่น้องนะพุ่นตะกะแตนลีในอุ้มงุบงับงุบงับอยู่
ดอกใหญ่
แตนสะอ่อนเห็ดดอกใหญ่ๆหั่น
ขาใหญ่ใหญ่
งามเนาะป่านี่เนาะ เฮ้ยเกือบเป็นเฮายางหนีเนาะยายสอน
ย่างหนีตอนแรกว่าจะเดินไอ้นี่ขึ้นไปแล้วเนาะ
อืมตอนแรกบอกกันว่าบ่มีดอกยายสอนป่านี่ว่าซั่นพี่น้อง มันอยู่หก มันอยู่ในอุ้มเนาะยายสอนแต่ว่ามันกันงามบัดนี้ พุ่นน่ะ อืม แต่งามๆพี่น้องเอ้ย เออเฮามีแต่ไปแล่นหาอิหยังก็บ่รู้ เอากับไผสิฮู้ว่ามันมีแหม ดีนะที่ว่าอัน เออย่างลองเบิ่งกันนะนะ ที่แรกบอกยายสอนไปทางรถไฟแล้วล่ะแต่ว่าบัดนี้เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวข่อยไปเลาะเบิ่งเห็ดเหลืองก่อนว่าซั่น มาพ้อเห็ดดำเสย เห็ดเหลืองบ่ได้จ้ะพี่น้องเบิ่งมันกำลังออกเนาะเป็นจุ่มเป็นอันนี้แหม งามงามเพิ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆ เฮ้ย ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อึดนั่นเห็นบ่ ขาใหญ่ๆงามๆพี่น้อง เห็ดเหลืองจนเน่าถิ่มเบิ่งเนี่ย เน่าถิ่มบักหลายจ้ะ โอ้ยตายเห็ดเหลืองเน่าถิ่มบักหลายพี่น้องเอ้ย ให้เราเป็นเสื้อปีหน้า ซุมนี้สิไปตากกับเมืองไทยนี่ พุ่นนะเบิ่งแล้วเน่าถิ่ม เห็ดเหลืองกับหลายเห็ดดำกับหลาย จ้ะเห็ดเหลืองพี่น้อง ฝ้าวน้ำเห็ดดำ เอาคู่ตั้งไว้ ไปหาเก็บเห็ดดำบางหัน จะอ่อนเห็ดดำมีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยว เอาไปตากเอา ตากส่งกลับไทย นี่พี่น้องถามสาวกาฬสินธุ์ว่า อุ้ยเบิ่งช่อนี่พี่น้อง หันส่งกลับไทยแพงบ่ว่าซั่นเฮ็ดอัน แห้งว่าซั่น มันบ่บ่ได้ดอกจ้าเพราะว่า น้อยายสอนค่าส่งแพงแพง สาวกาฬสินธุ์ส่งไป ให้พี่ให้น้องกินบ่ถึงสองโล พี่น้องค่าส่งก็เป็นพัน พันกว่าคนล่ะยายสอน อืม ฮะ แมนถ้าส่งไปขายนี่คือขาดทุนตาย แต่ค่าส่งก็ไปหมดล่ะ เห็ดเหลืองซึมหนึ่ง นี่ ส่งไปขายเมืองไทยมันบ่ได้ดอกพี่น้องนอกจากเขาสิเป็นบริษัทนำเข้าเนาะยายสอน ถ้าส่งแบบนี้เนี่ยบ่ได้หยังบ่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 แม่นว่าบ่ได้หยัง บ่ไหวแพง เบิ่งมันเน่าถิ่ม อืมอันนี้ได้อยู่เด้อนี่ นี่เอาไปอยู่นี่ ไปตากเอาพี่น้อง นี่จ้ะ น้องเห็ดเหลืองหมูบักใหญ่อีกแล้วพุ่นน่ะ มันเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ เกิดล่ามออกไปฮอดพุ่น มันได้ดีได้พี่น้องนี่ นั่น โอ้โอ้ลมพูนดอกหนึ่งพูนอันหนึ่งโอ้ย จะเป็นหลายพะยามข่อยมาหามันก็บ่พอแบบนี้แน่ นี่จ้ะ มันล่ามไปแล้วข่อยเก็บออกไปแล้วบางหันเด้ เออ มันล่ามออกไปฮอดพุ่นละฮอดหมองเจ้ายืนพุ่นข่อยเก็บเข้ามาล่ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะมันขึ้นบ่ได้มันอยู่ใน ไอ้นี่พุ่นนี่จ้ะ จ้ะพี่น้องเบิ่ง เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง ดอกงามๆอยู่จ้ะนี่ เห็นบ่ นี่ โอ้ย งามงามอยู่เลย จ้ะ นี่มันขึ้นบ่ได้มันอยู่น้ำหักใหม่ นี่จ้ะ คลิปนี้อาจจะยาวแน่เด้อบ่ได้ตัดคลิปนะจ๊ะ มันไปยาวๆโลดเบิ่งที่เดียวจบโลดพี่น้อง นี่จ้ะ ได้ใส่ไปทุกถังรถ เลี้ยวเข้าไปก็ยังเต็มเลยบาดนี้ นี่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ มีอีกอยู่เดี๋ยว ใบไม้ก็เห็ดก็คือกันครับโคตร พี่ นี่จ้ะ เก็บเอาเลยนี่เห็นบ่ คือดอกไม้เห็นนะ นี่จ้ะ พี่ซุ่มหนึ่ง พี่ น่ะ โอ้ย งาไม่ตีตาคนหามันนี่ โอ้ยคือบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้วะ น้ำตาแตกเลยข่อย อืม นี่ มันว่าข่อยตาดีโพดบ่ไม่จังได นี่จ้ะ งาไม่ตีตาข่อยน้ำตาไหลเลย ทั้งเหลืองทั้งดำจ้ะนี่ เออเหลืองกับประมาณดำนี่สองคู่เนาะยายสอนเหลืองกับชุ่มอยู่ทั้งเทิงนี่กับถังนั่น พุ่นยายสอนกับ ถังหนึ่ง กับนิดหนึ่ง <laughs> ไปหาต่อจ้ะ